ผมหั่นให้ดูนะครับ เนี่ยไปหั่นสเต็กเนี่ยหั่นง่ายมากเลยครับ ตรงนี้นะฮะโอ้โห มีความหวาน อมเค็ม นะครับ กรอบข้างนอกกรอบข้างในนุ่ม เนื้อนี่จุยซี่มากนะฮะมีน้ำอะไรอยู่ข้างในหน่อยๆนึงนะครับ ถูกแล้วครับที่เราเลือก หมูสันนอกเพราะมันจะมีไขมันแทรกนิดนึงนะครับ กินแล้วมันจะรู้สึกว่าจะได้กลิ่นของหมูนะหมูสดๆอย่าหมูแช่แข็งนะครับ ไปซื้อตามตลาดสดๆแล้วมาทำเนี่ย จะได้รสชาติแบบนี้อร่อยมาก เอาละครับผมจะมาสอนเปิดเคล็ดลับสูตรทำทงคัตสึนะครับ วิธีการหลังจากที่เราหั่นเนื้อนะครับ สันนอกมาได้ชิ้นกลมๆแบบนี้สวยๆอย่างนี้นะครับ นะครับ มีหลายชิ้นด้วยกันผมเลือกชิ้นที่มันบางแล้วก็เหมาะสมที่สุดนะครับ ชิ้นนี้มาปุ๊บเราก็ต้องมา ทุบสักหน่อยหนึ่งนะครับ เราต้องมาทุบสักนิดนึงเพื่อให้มันนิ่มนะครับ ทุบสองข้างนะครับ ทุบให้เส้นเอ็นมันแตก ไม่ต้องหนักไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องแรงมากนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวมันจะช้ำพอทุบเสร็จปุ๊บ เราก็มา Samurai chop นิดนึง Samurai chop คืออะไร ก็คือ มาทำเอ็นรอบนอกของมันเนี่ย ให้มันขยาย ถ้าเรามีสับ สับให้มันเป็นเป็นเป็นรอยบ้างเนี่ยมันจะขยายออกไม่งั้นเดี๋ยวเนื้อมันจะหดนะครับ เพราะสันในเพราะสันนอกเนี่ยมันจะมีเอ็นอยู่ข้างนอกนะครับ ขึ้นชื่อว่าสันนอกแล้วมันมีเอ็นอยู่ข้างนอกก็มาเอาซามูไรมา chop นิดนึงเอามีดมาสับ รอบๆนิดนึงเพื่อให้เวลามันมันทอดแล้วมันจะขยายออกได้นะครับไม่ใช่มันขยายไม่ได้ แล้วก็มาปรุงรสครับ วิธีปรุงรสนะครับ อันที่หนึ่งนะครับ อันนี้ที่สูตรของผมเองนะครับ สูตรของดรวิโรจน์ก็คือเอามิรินมา แช่มิรินก่อนครับ แช่มิรินนะครับท่วมๆช่ำๆนะครับ เพื่อให้รสชาติการดับกลิ่นแล้วให้มีรสหวานนิดนึงนะครับ มีเหล้ามีมีเหล้าหวานผสมอยู่ เสร็จปุ๊บมาปรุงรสนิดนึงใส่พริกไทย นะครับ เล็กน้อยนะฮะอย่าเยอะนะครับ เยอะเดี๋ยวจะเผ็ดนะครับ นะครับ ปลาทั่วๆนะครับ ทั่วๆนะครับ ใครอยากเค็มก็ใส่เกลือก็ได้ แต่ผมไม่ใส่นะครับ เดี๋ยวจะเค็มไป ใส่เกลือใส่โชยุถ้าโชยุใส่ไปก็จะดำไป แต่ผมก็เอาพริกไทยนะฮะธรรมดาธรรมดา สูตรเป็นสูตรสุขภาพนะฮะอาหารสุขภาพ เสร็จปุ๊บเนี่ย พอเราได้เนื้อที่มีรสชาติ หวานแล้วก็มีพริกไทยด้วยนะครับ มันก็จะดับกลิ่นหมูดับกลิ่นสาบดับกลิ่นอะไรของหมูไป แล้วก็มาคลุกแป้งสาลีชนิดเบา หรือเรียกว่าแป้งดอกบัว นะครับ เรียกว่าแป้งสาลีอเนกประสงค์นั่นเองครับ แป้งสาลีอเนกประสงค์นะฮะนะมาคลุก คลุกเหมือนกับปะแป้งนะครับปะแป้งสงกรานต์เนี่ยฮะ นะปะแป้งให้ทั่วเพื่อเพื่ออะไรเพื่อเวลาเราไปชุบไข่ชุบอะไรมันจะจะได้ติดนะครับ แล้วเป็นการซับน้ำมันในตัว แป้งตัวนี้สำคัญมากนะถ้าไม่ชุบนี่ชุบไข่จะไม่ติดนะครับนะ พอชุบทั่วปั๊บเนี่ยขั้นตอนต่อไปเราก็มา อาบอาบน้ำไข่นิดนึงนะ อ่าเอามาชุบไข่อีกรอบนึงนะให้เพื่อให้ไข่เกาะ นะครับถ้าจะเอาให้มัน อร่อยนิดนึงก็ ออกเหลืองๆก็ทองทองก็ใส่ไข่เยอะหน่อยหลังจากนั้นก็พอได้ไข่ปั๊บก็สะเด็ดนิดนึง สะเด็ดไข่นิดนึงสะเด็ดน้ำไข่นี่แล้วก็มาคลุกแป้งเกล็ดขนมปังครับอันนี้สำคัญ เกล็ดขนมปังก็ให้มันทั่วๆเลยครับให้มันท่วมเลยครับ เหมือนกับกบเอาทรายกบมันอยู่นะครับคล้ายๆงั้น กบเพื่อให้มันเกาะนะครับเกาะเยอะที่สุดยิ่งเยอะยิ่งดีครับ มันจะได้ไม่หลุดนะครับถ้าหลุดแล้วมันจะไม่อร่อยนะครับ เนี่ย ยิ่งเยอะยิ่งดีครับให้ทั่วที่สุดนะครับ กดกดไปหน่อยก็ดีครับนะครับ เสร็จแล้วก็คือสำเร็จแล้วครับ สำเร็จแล้วที่พร้อมที่จะ เอาไปทอดแล้วครับตอนนี้นะครับ แล้วก็เปิดฝาทอดเลยครับนะ แล้วก็ เนี่ยเห็นไหม ทงคัตสึอย่างดีลงไปเลยครับเห็นไหมฮะเดือดแล้วครับ ดูนะครับเห็นไหมครับนะ ปิดฝานิดนึงนะครับปิดฝานิดนึง อ่าอย่างที่อย่างที่ผมบอกนะน้ำมันจะต้องเดือดนะครับถ้าน้ำมันไม่เดือดไม่ร้อนเนี่ยเดี๋ยวมันจะ อมน้ำมันนะครับจะไม่อร่อยนะครับอมน้ำมันจะเลี่ยนจะเลี่ยนคอนะครับ อันนี้ก็คือรอนะครับอันนี้ก็รอ รอแล้วประมาณสามนาทีนะครับที่ความร้อนประมาณหนึ่งร้อยหกสิบองศานะครับ สามนาทีกำลังดีครับเราจะรู้ได้ไงว่าสุกไม่สุกเราก็ดูว่า ตัว ฟองอากาศมันน่ะหมดไปหรือยังนะครับ ถ้าหมูมีความชื้นอยู่ มันก็จะมีฟองอากาศเยอะนะครับ ถ้าน้ำมันมันเดือดมันก็ไล่ ฟองอากาศหรือไล่ความชื้นของหมู ฟองอากาศก็จะน้อยลงนะฮะเมื่อฟองอากาศเหลือน้อยลงประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ใกล้สุกแล้วนะครับแล้วพลิกอีกทีนึงก็สุกแล้วครับครับแล้วถ้าเป็นเทมปุระนะฮะสมมุติว่าตัวนี้เป็น แครอทที่เราจะให้เด็กทานนะครับหรือว่ามันก็แล้วแต่นะครับ วิธีการง่ายๆนะครับก็คือเอาเทมปุระเนี่ยนะฮะ ชุบเหมือนกับที่ผมพูดนะครับชุบมิรินนะครับแล้วก็หมักเกลือนิดนึงนะครับหมักเกลือนิดนึงแล้วก็ชุบแป้งนะครับจะใส่เกลือนิดนึงก็ได้ครับนะครับเกลือนิดเดียวนะฮะอย่าเยอะนะฮะเยอะเดี๋ยวมันจะนั่น พอใส่มิรินเสร็จปั๊บเราก็คลุกแป้งนะครับแป้งไอ้เบานะฮะแป้งชนิดเบาไม่ต้องไปซื้อสำเร็จรูปแป้งเทมปุระไม่เอานะครับเอาแป้งสาลีชนิดเบานี่แหละครับคลุกให้ทั่วนะครับ นะครับจำนะฮะเมื่อกี้เราใช้ไข่อะไร เมื่อกี้เราใช้ไข่อะไรเอ่ยเมื่อกี้เราใช้ไข่แดงใช่ไหมไข่แดงกับไข่ขาว สำหรับทำคัตสึด้งแต่ว่าตัวนี้เราใช้ไข่ขาวอย่างเดียวนะครับนะครับเราคลุกไข่ขาวนะครับคลุกไข่ขาวหมดเลยอ่าคลุกไข่ขาวหมดเลยคลุกไข่ขาวหมดเลยนะครับอ่าไข่ขาวก็จะ ไปเกาะที่ตัวผักนะครับ หลังจากคลุกไข่ขาวเสร็จปุ๊บเราก็ไปคลุกแป้งอีกครั้งหนึ่ง นั่นแหละฮะคือเทมปุระแล้วครับต่างกันแค่นี้เอง แทนที่จะไปเกล็ดขนมปังเราไม่ลงเกล็ดขนมปังแล้วเปลี่ยนจากตัวไข่แดงเป็นไข่ขาวแล้วก็ไปลงแป้งครั้งที่สอง ก็จะคือคือคือเทมปุระแล้วครับทงคัตสึของเรานะฮะทำแบบงูปลาปลาแต่ก็อร่อยครับเมื่อกี้ทดสอบดูแล้วทั้งเทมปุระทั้งทงคัตสึนะครับแล้วก็ยังมีอุปกรณ์แนะนำอีกก็คือ ส้อมมีดกินสเต็กของ Samurai Shop นะครับผมจะหั่นให้ดูนะครับตัวนี้ใช้ดีมากนะครับดูใกล้ๆนะฮะส้อมนะครับมีลายลายโค้งลายเว้านะครับมีดก็คมมากนะครับแล้วก็สั้นๆไม่ต้องยาวนะครับมาหั่นพวกสเต็กหรือทงคัตสึอย่างเงี้ยดีมากทงคัตสึสามารถไปทำอ่าอันนี้เห็นไหมเนื้อสุกนะครับอ่าอ่า ผมหั่นให้ดูนะครับ เนี่ยไปหั่นสเต็กเนี่ยหั่นง่ายมากเลยครับตรงนี้นะฮะ นะครับ ราคาถูกครับมาติดต่อที่ Samurai Shop ได้นะผมทานให้ดูนะครับ โอ้โห มีความหวาน อมเค็ม นะครับ กรอบข้างนอกกรอบข้างในนุ่ม เนื้อนี่จุยซี่มากนะฮะมีน้ำอะไรอยู่ข้างในหน่อยๆหนึ่งนะครับ ถูกแล้วครับที่เราเลือก หมูสันนอกเพราะมันจะมีไขมันแทรกนิดนึงนะครับกินแล้วมันจะรู้สึกว่าจะได้กลิ่นของหมูนะหมูสดๆอย่าหมูแช่แข็งนะครับไปซื้อตามตลาดสดๆแล้วมาทำเนี่ยจะได้รสชาติแบบนี้อร่อยมาก แป้งถ้าจะเอาเยอะๆกรอบๆก็โปะเยอะๆหน่อยนะครับก็จะได้กรอบกว่านี้นะครับ อันนี้ใช้ได้แล้วครับ รสชาติดีนะครับถ้าจะมีน้ำจิ้มก็ไปซื้อตามตลาดนะครับ น้ำจิ้มแมคโครสำเร็จรูปมีแล้วครับน้ำจิ้มของ ของคัตสึ ถ้าเราจะทำคัตสึด้งต่อก็ซื้อภาชนะของ Samurai Shop ไปทำต่อครับก็คือเอาหมูนี่นะฮะขอขอขอไปโทษนะฮะ วางนี่นะครับ เอาน้ำใส่ก่อน ต้มน้ำให้เดือดก่อนน้ำที่จะใส่คืออะไร ไม่มีอะไรมากคือมิรินสาเก นะครับใส่เข้าไปนะครับสองตัวนี้พอแล้วครับแล้วก็น้ำตาลหน่อยหนึ่งนะฮะวิธีการก็ใส่มิรินเข้าไป นะฮะใส่มิรินเข้าไปเสร็จปุ๊บใส่ น้ำซุปปลาแห้งนะฮะอันนี้หนึ่งใส่น้ำซุปปลาแห้งก่อนใส่มิรินเข้าไปเติมน้ำตาลไปหน่อยหนึ่งถ้าจะชอบความหวานนะครับแล้วก็เอาตัวนี้ ทงคัตสึใส่เข้าไปตามด้วยผักนิดนึงนะฮะผักซอยที่เมื่อกี้ใช้เครื่องเครื่องซอยผักของเราเนี่ยซอยสไลด์เนี่ยไอ้ strip เนี่ยเป็นเส้นๆเนี่ยอ่ามาเป็นต้นหอมเป็นแครอทเป็นต้นหอมญี่ปุ่นหรืออะไรก็แล้วแต่ซอยไว้ข้างบนนะครับเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ครอบฝาไว้จนมันเดือดพอมันเดือดปุ๊บปุ๊บปุ๊บเปิดฝาใส่สาเกไปนิดนึงปิดไฟ แล้วก็ปิดฝาไว้หนึ่งนาทีรับรองหอมฉุยอร่อยครับแล้วคุณจะได้ คัตสึด้งที่ รสชาติเหมือนกับภัตตาคารด้วย กระทะคัตสึด้งของ Samurai Shop ครับ ครับนี่คือภาชนะตัวอย่างของ Samurai Shop นะครับมีตั้งแต่สีแดงดำสีเขียวสีขาวสีดำโอ้เยอะแยะเลยนะฮะนี่เป็นถ้วยน้ำจิ้มของ Samurai Shop ที่เป็นเซรามิกนะฮะแล้วยังมีเยอะแยะครับพี่น้องของ Samurai Shop มีเยอะแยะครับนี่เฉพาะถ้วยน้ำจิ้มอย่างเดียวนะครับยังมีอีก เกือบยี่สิบชนิดเฉพาะถ้วยน้ำจิ้มนะฮะแล้วยังมีภาชนะอีก หกร้อยรายการมาชมได้ที่ Samurai Shop นะครับ ท่าข้ามยี่สิบแปดชั้นหนึ่งนะครับ กุศมัย ดอท คอม เว็บไซต์กุศมัย ดอท คอม นะครับ แล้วก็โทรศัพท์ ศูนย์ สอง สี่ หนึ่ง หก ห้า เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ ครับบ้านเลขที่ สองสามสี่ถึงสองสามหก ซอยท่าข้ามยี่สิบแปดทับหนึ่งครับมาพบกับผมได้ทุกวันที่ Samurai Shop ครับ